ก่อนที่จะไปฟังนิทาน ฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะคะ ในจังหวัดเล็กๆแห่งหนึ่งทางภาคตะวันออก ที่ผู้คนส่วนใหญ่ใช้ชีวิตแบบพอมีพอกิน รายล้อมไปด้วยสวนผลไม้ โรงงานอุตสาหกรรม และทุ่งนาที่ค่อยๆหายไปตามกาลเวลา เป็นสถานที่ที่ลั่นทม หญิงสาววัย 25 ปี ใช้ชีวิตอยู่ เธอเป็นสาวหน้าตาสะสวย ผิวสองสีเนียนละเอียด รูปร่างสมส่วนกำลังดี ผมยาวดกดำขลับ ที่เธอมักจะรวบเป็นหางม้าเวลาไปทำงานในโรงงานเสื้อผ้า เธอไม่ได้มีเครื่องสำอางราคาแพงๆ มาประดับไว้บนใบหน้า แต่ความสดใสจากดวงตาที่เธอมักเปล่งประกายอยู่เสมอ ก็ทำให้เธอดูน่ามองยิ่งกว่าการแต่งแต้มด้วยฝีมือช่าง บ้านของลั่นทมตั้งอยู่ในชุมชนเล็กๆ ไม่ห่างจากถนนใหญ่มากนัก เป็นบ้านไม้ยกพื้นเก่าๆหลังหนึ่ง หลังคามุงสังกะสีที่เริ่มผุกร่อน พ่อแม่ของเธอ เป็นคนงานรับจ้างทั่วไป บางวันออกไปรับเหมาก่อสร้าง บางวันออกไปรับจ้างตัดหญ้าหรือเก็บผลไม้ในสวน ชีวิตเรียบง่ายที่เต็มไปด้วยความเหน็ดเหนื่อย แต่ก็มีรอยยิ้มที่อบอุ่น ลั่นทมเรียนจบเพียงม.6 เท่านั้น ช่วงที่เพื่อนหลายคนเลือกเดินทางต่อในรั้วมหาวิทยาลัย เธอกลับตัดสินใจลาออกมาเพื่อทำงาน เธอเคยยิ้มให้เพื่อนๆอย่างจริงใจ แต่ในใจกลับมีความรู้สึกอิจฉาอยู่ลึกๆ การได้เห็นเพื่อนโพสต์รูปในชุดนักศึกษาทำให้เธอเผลอถอนหายใจเสมอ แต่เธอก็รู้ดีว่า บ้านของเธอไม่ได้มีเงินพอที่จะส่งเสียเธอไปได้ไกลขนาดนั้น และหากเธอเลือกจะเรียนต่อ ครอบครัวก็คงจะลำบากมากขึ้น ถึงไม่ได้เรียนสูง แต่เราก็ทำงานเลี้ยงพ่อแม่ได้เหมือนกัน ลั่นทมเคยพูดกับตัวเองในเช้าวันหนึ่งที่เธอสวมชุดฟอร์มสีซีดของโรงงาน เดินออกจากบ้านไปขึ้นรถสองแถว โรงงานที่เธอทำงานไม่ใหญ่นัก เป็นโรงงานเสื้อผ้าส่งออก ตั้งอยู่ห่างจากหมู่บ้านเพียง10 กว่ากิโลเมตร งานที่เธอทำคือการเย็บชิ้นผ้าเป็นตัวเสื้อ เธอทำมาหลายปีจนคล่องแคล่ว และมักได้รับคำชมจากหัวหน้า ว่าเป็นคนเก่ง ขยัน และไม่บ่น แม้งานจะเร่งขนาดไหน ทุกเช้า เธอมักไปถึงก่อนเวลาเสมอ และกลับบ้านก็ยังช่วยแม่ล้างจาน ทำกับข้าว จัดบ้าน เสมือนว่าเหนื่อยแค่ไหนก็ไม่เคยบ่น แม้ชีวิต จะหมุนวนอยู่กับงานกับบ้าน แต่ลั่นทมก็ยังมีความฝันของเธอ ความฝันที่ดูเหมือนธรรมดาสำหรับใครหลายๆคน แต่สำหรับเธอ มันคือความหมายของชีวิต เธออยากมีครอบครัวที่อบอุ่น อยากแต่งงานกับผู้ชายที่รักและดูแลกัน อยากมีลูกน้อยวิ่งเล่นในลานบ้านเก่าๆ อยากมีรอยยิ้มและเสียงหัวเราะในบ้านไม้หลังเล็กๆ ที่อบอวลไปด้วยความสุข ผู้หญิงบางคนอาจอยากมีงานดีๆ อยากได้รถสักคัน อยากแต่งตัวหรู แต่เราแค่อยากมีผัวดีๆสักคนก็พอ ลั่นทมเคยพูดกับเพื่อนสนิทในโรงงาน พลางหัวเราะกลบเกลื่อนความอาย หลายครั้งที่เธอแอบนั่งมองครอบครัวอื่นในหมู่บ้าน เวลาที่พ่อแม่อุ้มลูกเล็กๆเดินไปตลาดด้วยกัน เธออดที่จะยิ้มตามไม่ได้ ภาพเหล่านั้นทำให้เธอมีแรงฮึดสู้ แม้ชีวิตจะเหนื่อย แต่เธอเชื่อว่าวันหนึ่งจะได้พบผู้ชายที่จริงใจและรักกันจริงๆ ความฝันของเธอก็อาจเป็นจริงได้ แต่ในอีกด้านหนึ่งของหัวใจ ลั่นทมก็รู้ดีว่า โลกไม่ได้สวยงามเสมอไป เธอเคยเห็นผู้หญิงในหมู่บ้านหลายคนที่แต่งงานไปแล้วต้องทุกข์ระทม สามีไม่รับผิดชอบ ทิ้งภรรยาไว้กับลูกเล็กๆ หรือบางคนก็ต้องทนอยู่กับการถูกทำร้ายร่างกาย เพราะไม่รู้ว่าจะไปไหน เราต้องเลือกให้ดี เราไม่อยากเป็นเหมือนใครหลายๆคน ที่ต้องทนอยู่กับผู้ชายไม่ดี เธอมักบอกกับตัวเองเสมอ ในยามค่ำคืน หลังจากเหนื่อยล้าจากการทำงานมาทั้งวัน ลั่นทมมักจะนอนมองเพดานไม้เก่าของบ้าน ครุ่นคิดถึงอนาคต เธอไม่ได้ฝันไกลถึงความหรูหรา เธอไม่ได้อยากมีบ้านใหญ่หรือรถใหม่ แต่เธออยากมีบ้านที่มีความสุขก็เท่านั้น เสียงจักจั่นในคืนเดือนหงาย ดังระงมไปทั่วหมู่บ้าน ลมเย็นพัดผ่านหน้าต่างไม้เข้ามา สะท้อนให้เห็นความเงียบสงบของชีวิตหญิงสาวคนหนึ่ง ที่แม้ไม่ได้ร่ำรวย แต่หัวใจของเธอก็ยังเต็มไปด้วยความหวัง ลั่นทม อายุ 25 ปีแล้ว หลายคนในหมู่บ้าน เริ่มซุบซิบว่า ทำไม ยังไม่แต่งงานหรือมีแฟนสักที คำพูดเหล่านั้น บางครั้งก็ทำให้เธอสะอึก แต่เธอก็เลือกจะยิ้มบางๆ เพราะเธอเชื่อว่าวันหนึ่ง คนที่ใช่จะเข้ามาในชีวิตของเธอ และในวันนั้นความฝันเล็กๆของเธออาจจะไม่ใช่แค่ความฝันอีกต่อไป หลังจากทำงานในโรงงานมาได้หลายปี ลั่นทมเริ่มรู้จักสังคมมากขึ้น เพื่อนร่วมงานในโรงงานหลายคนก็มีแฟน มีครอบครัวกันไปหมดแล้ว เวลาเห็นเพื่อนๆ เอาข้าวกล่องที่แฟนทำมาให้ หรือเล่าถึงการใช้ชีวิตด้วยกัน ลั่นทมก็อดไม่ได้ที่จะเผลอคิดในใจว่า เมื่อไหร่เราจะได้มีแบบนี้บ้างนา วันหนึ่ง เพื่อนสนิทในโรงงานของลั่นทมชื่อก้อย ได้แนะนำผู้ชายคนหนึ่งให้เธอรู้จัก เขาชื่อชัย อายุไล่เลี่ยกันกับลั่นทม ทำงานโรงงานชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ใกล้ๆกัน ชัยเป็นคนรูปร่างสูงผอม หน้าตาธรรมดาธรรมดา แต่มีรอยยิ้มที่เป็นมิตรและพูดจาดี ทำให้ลั่นทมรู้สึกว่าน่าคบหา ลองคุยกับเขาดูสิลั่นทม เขาเป็นคนตั้งใจทำงานนะ ไม่เจ้าชู้หรอก ก้อยแอบกระซิบกับลั่นทมตอนเลิกงาน หรอ จะดีหรอ แต่ว่าลองดูก็ได้ เราเองก็ไม่ได้มีใครเหมือนกัน ลั่นทมตอบเสียงเบา ใจหนึ่งก็อยากลอง อีกใจหนึ่งก็ยังกล้าๆกลัวๆ หลังจากนั้น ลั่นทมกับชัยก็เริ่มคุยกันมากขึ้น จากการโทรศัพท์บ้าง ไลน์หากันบ้าง จนกลายเป็นนัดเจอกันในวันหยุด พวกเขาไปกินก๋วยเตี๋ยวร้านเล็กๆ แถวตลาด ไปเดินเล่น ริมสวนสาธารณะ ความสัมพันธ์ก็ค่อยๆพัฒนาเป็นแฟนกันในที่สุด ในช่วงแรกทุกอย่างดูลงตัวไปหมด ลั่นทมยิ้มบ่อยขึ้น รู้สึกเหมือนความฝันใกล้เข้ามา เธอย้ายออกจากบ้านไม้ของพ่อแม่ มาเช่าห้องแถวเล็กๆ ใกล้ที่ทำงานเพื่ออยู่กับชัย แม้จะเป็นห้องเก่าๆ ที่มีเพียงเตียง ฟูกเก่า และพัดลมตัวหนึ่ง แต่สำหรับลั่นทม มันกลับเต็มไปด้วยความอบอุ่น เพราะเธอได้ใช้ชีวิตคู่เหมือนที่เธอใฝ่ฝัน ทุกเช้า เธอจะตื่นตั้งแต่เช้ามาทำกับข้าวง่ายๆ เช่น ไข่เจียวหรือผัดผัก ไว้ให้ชัยกินก่อนเขาไปทำงาน ส่วนชัย บางวันก็ซื้อน้ำเต้าหู้และปาท่องโก๋มาให้ลั่นทม ก่อนเธอไปทำงานที่โรงงาน การกระทำเล็กๆน้อยๆแบบนี้ทำให้ลั่นทมยิ่งมั่นใจว่า นี่แหละ ผู้ชายที่เราจะสร้างครอบครัวด้วย คืนหนึ่ง หลังจากที่กินข้าวเสร็จ ลั่นทมพูดขึ้นมาเบาๆ ขณะกวาดเศษข้าวออกจากจาน ชัย ถ้าทุกอย่างมันไปได้ดีอีกหน่อย ทมก็อยากจะแต่งงานนะ แล้วก็อยากมีลูกด้วย ชัยชะงักไปครู่หนึ่ง ก่อนจะหัวเราะเบาๆ โห ลั่นทม เราเพิ่งคบกันแป๊บเดียวเองนะ ก็คิดถึงเรื่องแต่งงานเลยเหรอ ยังไม่ถึงปีเลยนะ ลั่นทมยิ้มเก้อๆ ก็เราคิดจริงๆนี่ไง เราไม่อยากเสียเวลาไปกับอะไรที่ไม่แน่นอน ชัยเงียบไปไม่พูดอะไรต่อ จากวันนั้นลั่นทมเริ่มสังเกตได้ว่าชัยไม่ได้ตื่นเต้นกับความฝันแบบเดียวกับเธอ เขายังอยากใช้ชีวิตแบบหนุ่มโสด ไปเที่ยวกับเพื่อนบ้าง ดื่มเหล้าบ้าง บางคืนกลับดึกจนลั่นทมต้องรออยู่คนเดียวในห้อง ชัย ทำไมกลับดึกนักล่ะ โทรไปก็ไม่รับสาย ลั่นทมถามด้วยน้ำเสียงไม่พอใจในคืนหนึ่ง ก็ไปกินเหล้ากับเพื่อน แค่นี้ทำไมต้องหงุดหงิดด้วยล่ะลั่นทม ชัยตอบเสียงแข็ง เพราะเราคิดถึงอนาคตไง เราอยากมีครอบครัว ไม่อยากอยู่กันเล่นๆ แต่เรายังไม่อยากมีครอบครัวตอนนี้ เข้าใจไหม เราอยากใช้ชีวิตไปเรื่อยๆก่อน คำพูดนั้นเหมือนคมมีดแทงใจ ลั่นทมเงียบไป น้ำตาคลอเบ้า เธอพยายามกลั้นไม่ให้ร้องไห้ แต่ความฝันที่เคยคิดว่ากำลังเป็นจริง กลับดูห่างไกลออกไป ไม่นานนัก ความคิดเห็นที่ไม่ตรงกัน ก็ทำให้ทั้งคู่ทะเลาะกันบ่อยขึ้น จากเรื่องเล็กๆ กลายเป็นเรื่องใหญ่ จนในที่สุดก็เลิกรากันไป ลั่นทมเก็บเสื้อผ้ากลับไปอยู่กับพ่อแม่อีกครั้งด้วยหัวใจที่แตกสลาย แต่ลั่นทมไม่ใช่คนยอมแพ้ง่ายๆ ถึงแม้เธอจะเสียใจหนัก แต่เธอก็พยายามดึงสติตัวเองกลับมา เธอตั้งใจทำงาน เธอบอกตัวเองว่า ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวเราก็เจอคนที่ใช่จริงๆ ไม่นานหลังจากนั้น เธอก็ได้รู้จักผู้ชายคนใหม่ ผ่านการแนะนำของเพื่อนเช่นเดิม ครั้งนี้เธอหวังว่าความรักจะราบรื่นกว่าเดิม เธอย้ายออกจากบ้านไปอยู่กับเขาอีกครั้ง คราวนี้เธอยิ่งจริงจัง วางแผนจะเก็บเงินไว้สำหรับการจัดงานแต่งงานเล็กๆ และเริ่มคิดถึงการมีลูกเหมือนเดิม แต่เหตุการณ์กลับซ้ำรอยเดิมอีกครั้ง ผู้ชายคนนั้นไม่ได้คิดเหมือนเธอ เขายังไม่พร้อมสำหรับการแต่งงานหรือการสร้างครอบครัว แถมบางครั้งยังพูดติดตลกว่า เรามีลูกตอนนี้คงลำบากแย่ คำพูดเหล่านั้นยิ่งทำให้ลั่นทมรู้สึกว่าหัวใจของเธอแตกละเอียดทีละน้อย เมื่อความเห็นไม่ตรงกัน พวกเขาก็เริ่มทะเลาะกัน และสุดท้ายก็เลิกลากันไปอีกครั้ง เหตุการณ์เช่นนี้ไม่ได้เกิดขึ้นเพียงครั้งหรือสองครั้ง แต่เกิดขึ้นซ้ำๆ จนลั่นทมเองเริ่มรู้สึกสิ้นหวัง เธอพยายามจะจริงจังทุกความสัมพันธ์ พยายามจะสร้างครอบครัว แต่ผู้ชายที่เข้ามาในชีวิตกลับไม่ได้ต้องการแบบนั้น เสียงซุบซิบนินทาในหมู่บ้านก็ตามมา อีลั่นทมนี่เปลี่ยนแฟนบ่อยนะ ไม่เห็นมีใครอยู่กับมันได้นานสักที สงสัยอยากจะแต่งงานจนใจร้อนรน ผู้ชายเลยหนีกันไปหมด เห็นย้ายไปอยู่กับคนนั้นที คนนี้ที สุดท้ายก็กลับมาบ้านทุกครั้ง คำพูดเหล่านั้นเหมือนตะปูที่ตอกซ้ำลงไปในหัวใจของลั่นทม เธอเจ็บแต่ก็ยังเชื่อเสมอว่า สักวันหนึ่งจะต้องมีผู้ชายที่พร้อมจะสร้างครอบครัวกับเธอจริงๆ แม้จะล้มเหลวหลายครั้ง แต่ความฝันที่จะมีบ้านที่อบอุ่น สามีที่ดี และลูกน้อยวิ่งเล่นรอบบ้าน ก็ยังเป็นแรงผลักดันให้เธอลุกขึ้นมาใหม่อีกครั้งแล้วครั้งเล่า ในเช้าวันหนึ่งที่โรงงาน ลั่นทมกำลังนั่งเย็บผ้าอยู่ตรงเครื่องจักร เสียงเครื่องจักรดังเป็นจังหวะ สลับกับเสียงหัวเราะของเพื่อนร่วมงานที่นั่งรวมกลุ่มกันด้านหลัง แม้จะไม่ได้หันไปมอง แต่เธอก็พอเดาได้ว่ากำลังเป็นหัวข้อสนทนาอีกครั้ง เออ แก เมื่อวานฉันเห็นนะ ลั่นทมมันไปตลาดกับผู้ชายอีกแล้ว ไม่ใช่คนเก่าที่เคยอยู่ด้วยกันนี่นา เสียงผู้หญิงอีกคนนึงพูดขึ้น ใช่ใช่ ฉันก็เห็นเหมือนกัน ตอนแรกก็นึกว่าคนเดิม สรุปเปลี่ยนใหม่อีกแล้วเหรอ อีกคนเสริมขึ้นพร้อมกับหัวเราะคิกคัก ฮ่า ผู้หญิงอะไรก็ไม่รู้ เปลี่ยนแฟนบ่อยขนาดนี้ ใครมันจะไปจริงจังกับมัน คำพูดเหล่านั้นลั่นทม ได้ยินชัดทุกถ้อยคำ เธอก้มหน้าก้มตาทำงานต่อ มือยังขยับไปตามผืนผ้า แต่ในใจกลับรู้สึกมันถูกกรีดลึกลงไปทุกที เธออยากจะลุกขึ้นเถียง อยากจะบอกไปว่า แล้วมันหนักหัวใคร เราไม่ได้ไปแย่งแฟนใครมา แต่เธอก็เลือกที่จะเงียบ เพราะรู้ดีว่าต่อให้เถียงอย่างไร คนที่ไม่เข้าใจก็ไม่มีวันเข้าใจ เมื่อกลับมาถึงบ้าน พ่อกับแม่ก็ไม่ต่างกัน พวกเขาเองก็มักจะเอ่ยปากตำหนิ ทมเอ้ย ทำไมถึงเปลี่ยนแฟนบ่อยนักล่ะลูก แม่พูดเสียงเคร่ง พลางกวาดบ้าน พ่อที่นั่งสูบบุหรี่อยู่หน้าบ้านก็เสริมขึ้นว่า ผู้ชายมันไม่ได้มีแต่เร็วๆหรอกนะ ลองอดทนอยู่ไปสักปีสองปี ชีวิตคู่มันก็ต้องปรับกันบ้าง จะเลิกกันง่ายๆแบบนี้ไม่ได้ ลั่นทมนั่งกอดเข่าอยู่บนบันไดไม้ เธอกัดริมฝีปากแน่น ก่อนจะตอบกลับเสียงเบาแต่หนักแน่น แล้วทำไมหนูต้องทนล่ะแม่ ถ้าเขาไม่ได้อยากมีครอบครัวเหมือนหนู หนูจะทนไปทำไม หนูไม่อยากเสียเวลาอยู่กับคนที่ไม่คิดเหมือนเรา แม่ถอนหายใจยาว ราวกับพูดไปก็ว่างเปล่า พ่อก็เพียงแต่ส่ายหน้าไม่อยากถกเถียงต่อ แต่ความผิดหวังในแววตาของพ่อแม่นั้น ทำให้ลั่นทมเจ็บปวดไม่น้อยไปกว่าคำพูดของใครๆ นอกจากครอบครัว เพื่อนบ้านเองก็มักพูดถึงเธอเป็นประจำ เวลาเธอเดินผ่านไปตลาด ก็จะได้ยินเสียงซุบซิบดังตามหลัง นั่นนั่นนั่น อีลั่นทมมาอีกแล้ว เห็นควงผู้ชายไม่ซ้ำหน้า เออ มันคงคิดว่าตัวเองสวยมั้ง เลือกได้ไปเรื่อย ระวังเถอะ สุดท้ายไม่มีใครเอามันหรอก ลั่นทมได้ยินแทบทุกครั้งที่เธอออกไปข้างนอก เธอพยายามทำหูทวนลม แต่บางครั้งก็อดไม่ได้ ที่จะเผลอกลับมานอนร้องไห้เงียบๆคนเดียวในห้อง เธอถามตัวเองในใจเสมอว่า ผิดตรงไหนกันที่เราอยากมีครอบครัวที่จริงจัง ในคืนที่เหนื่อยล้าจากเสียงคอรหา ลั่นทมนอนมองเพดานไม้ เธอครุ่นคิด และบอกกับตัวเองชัดเจน เรามีสิทธิ์เลือกนะ ทำไมต้องทนอยู่กับคนที่ไม่ชัดเจนกับเรา เราไม่ได้ทำผิด เราไม่ได้แย่งผัวใคร เราหาเงินเลี้ยงครอบครัวเองได้ เราไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนเลยสักนิด เธอไม่เข้าใจว่าทำไมสังคมรอบตัวถึงตัดสินเธอ เพียงเพราะความรักที่ไม่ลงเอย ทั้งที่ในความเป็นจริง เธอก็เพียงทำตามความคิดและความฝันของตัวเองเท่านั้น แต่คำคอรหาก็ยังคงไม่หยุด เสียงนินทายังคงวนเวียนรอบตัวเธอเหมือนเงาตามติด แม้แต่เพื่อนสนิทบางคนก็เริ่มเปลี่ยนท่าทีต่อเธอ ลั่นทม แกว่าไหม ว่าคนเขาพูดกันแบบนี้ เพราะแกเร่งรีบไปเองหรือเปล่า ก้อยเพื่อนสนิทของเธอ เอ่ยขึ้นในวันหนึ่ง ลั่นทมเงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนจะตอบกลับอย่างหนักแน่น การที่เราอยากมีครอบครัวมันเป็นความผิด งั้นเราก็ยอมรับผิดว่าก้อย แต่เราจะไม่ทนอยู่กับผู้ชายที่ไม่อยากจริงจังกับเราเด็ดขาด คำตอบนั้นทำให้ก้อยเงียบไป ไม่รู้จะพูดอะไรต่อ แต่ก็รับรู้ได้ว่าลั่นทมไม่ได้คิดเปลี่ยนความตั้งใจเลย ชีวิตของลั่นทมในวัย 25-26 ปี จึงเต็มไปด้วยการถูกจับจ้อง ถูกตัดสินและถูกนินทา เธอเดินไปที่ไหนก็มักจะมีสายตาของผู้คนมองตามเสมอ แต่ถึงอย่างนั้นในใจของเธอก็ยังคงมีความฝันเหมือนเดิม ความฝันที่จะมีบ้านที่อบอุ่น ลูกที่วิ่งเล่นรอบๆบ้าน และสามีที่จะพร้อมสร้างชีวิตไปด้วยกัน แม้โลกทั้งใบจะตัดสินเธอว่าเปลี่ยนผู้ชายไม่ซ้ำหน้า แต่สำหรับลั่นทม เธอกลับคิดเพียงว่า เราก็แค่เลือกคนที่เหมาะสมกับเราเท่านั้นเอง ในค่ำวันหนึ่งหลังจากเลิกงาน ลั่นทมเดินกลับห้องเช่าเล็กๆที่เธอตัดสินใจย้ายออกมาอยู่เพียงลำพังที่อยู่ไม่ไกลจากโรงงานมากนัก เธอถือถุงข้าวแกงที่ซื้อมาจากตลาดไว้ในมือ แต่เท้ากลับก้าวอย่างเชื่องช้า เหมือนถูกถ่วงด้วยหินหนักตลอดทาง เสียงหัวเราะและคำซุบซิบที่ได้ยินซ้ำๆมาหลายเดือนเหมือนตามหลอกหลอนในหัวเธอ ผู้หญิงแบบนี้ใครมันจะไปจริงจังด้วย เห็นเปลี่ยนแฟนไม่ซ้ำหน้าก็คงเอาใครจริงจังไม่ได้หรอก สุดท้ายก็คงต้องอยู่คนเดียวไปตลอด เธอท่องอยู่ในใจเสมอว่า ฉันจะไม่แคร์คำพูดใคร แต่ยิ่งได้ยินมากเข้าก็ยิ่งเหมือนมีก้อนอะไรบางอย่างมาจุกอยู่กลางอก เธอหายใจไม่สะดวกและสุดท้ายมันก็บั่นทอนกำลังในใจของเธอจนแทบหมดแรง วันถัดมาที่โรงงานเหมือนจะไม่ต่างอะไรจากทุกวัน แต่เพื่อนร่วมงานกลับสังเกตเห็นความผิดปกติของลั่นทม ลั่นทม ช่วงนี้แกดูเงียบๆไปนะ ไม่เห็นหัวเราะหรือเล่าเรื่องอะไรเลยเป็นอะไรไปหรือเปล่า ก้อยถามด้วยความห่วงใย ลั่นทมหยุดมือจากการทำงานนิดนึงก่อนจะฝืนยิ้มบางๆแล้วตอบเบาๆก็ไม่ได้เป็นอะไรมากหรอกก้อยแค่คิดอะไรเพลินๆอยู่บ้าง จริงเหรอฉันว่าแกดูเศร้านะเหมือนคนหมดไฟเลย เธอถอนหายใจยาวก่อนจะพูดออกมาอย่างตรงไปตรงมา ก้อยแกเคยรู้สึกไหมว่าต่อให้เราบอกตัวเองว่า ไม่ต้องสนใจคำพูดของใครแต่สุดท้ายมันก็ก้องอยู่ในหัวตลอดเวลา ก้อยเงียบไม่รู้จะตอบอย่างไร เพราะเธอเองก็รับรู้ได้ถึงแรงกดดันที่เพื่อนคนนี้ต้องเจอ หลายคืนลั่นทมนอนมองเพดานห้องเล็กๆความเงียบรอบตัวกลับดังชัดเจนเกินไป เธอคิดทบทวนทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านมาหลายปี ความฝันที่จะมีสามีที่ดีมีบ้านที่อบอุ่น และลูกน้อยที่วิ่งเล่นกลับดูไกลออกไปทุกที หรือว่าเราคาดหวังมากเกินไป หรือว่าเราไม่เหมาะกับความรักจริงๆ เธอคิดพลางน้ำตาคลอ ในที่สุดลั่นทมก็เริ่มเปลี่ยนความคิด เธอเริ่มเชื่อว่าบางทีความรักอาจไม่ใช่คำตอบของชีวิตทั้งหมด เธอตัดสินใจเลิกมองหาผู้ชาย เลิกพยายามไขว่คว้าสิ่งที่ทำให้เจ็บซ้ำแล้วซ้ำเล่า วันหนึ่งที่นั่งคุยกับเพื่อนร่วมงานอีกกลุ่ม เพื่อนถามขึ้นตรงๆว่า ลั่นทมเอาจริงๆนะแกยังคิดอยากแต่งงานอยู่หรือเปล่า ลั่นทมยิ้มจางๆแล้วส่ายหัวช้าๆไม่แล้วล่ะฉันเหนื่อยมามากพอแล้วฉันไม่อยากฝืนอะไรอีกแล้วถ้าไม่มีใครฉันก็อยู่คนเดียวได้ ฉันมีงานมีเงินใช้ มีพ่อแม่ที่ยังต้องดูแลแค่นั้นก็ดีพอแล้ว เพื่อนบางคนทำหน้างงเหมือนไม่เชื่อหูแต่เธอพูดออกมาด้วยความจริงใจที่สุดในรอบหลายปี ช่วงเวลาต่อมาลั่นทมเปลี่ยนวิถีชีวิตของตัวเองอย่างเห็นได้ชัด เธอเริ่มทำงานเก็บเงินมากขึ้นไม่ค่อยออกไปไหนไม่สนใจเรื่องผู้ชายเหมือนเมื่อก่อน ถึงแม้บางครั้งเพื่อนๆจะล้อว่าเธอกลายเป็นคนเงียบเหงา แต่เธอกลับรู้สึกว่านี่แหละคือการพักใจที่แท้จริงลั่นทมกลายเป็นคนเงียบขึ้นกว่าเดิมเธอเลิกสนใจสายตาและคำพูดของคนอื่นเลิกตามหาความรักที่เธอใฝ่ฝันไว้ในวัยสาว เธอเลือกทำงานหนักเก็บเงินส่งให้พ่อแม่ และพยายามสร้างชีวิตด้วยแรงกายแรงใจของตัวเอง จุดเริ่มต้นของความรักครั้งใหม่ของลั่นทม ชายหนุ่มคนนั้นชื่อวินัย เขาทำงานอยู่ในบริษัทเดียวกันกับลั่นทม แต่คนละลายผลิต วินัยเป็นคนเงียบไม่ค่อยพูดไม่ค่อยสุงสิงกับใคร เขามักทำงานของตัวเองอย่างตั้งใจ และกลับห้องพักเงียบๆต่างจากเพื่อนผู้ชายหลายๆคนที่ชอบหัวเราะเสียงดังหรือชอบแซวสาวๆผู้หญิง ตอนแรกลั่นทมแทบไม่สังเกตวินัยด้วยซ้ำเพราะเธอเลิกสนใจผู้ชายไปนานแล้ว จนวันหนึ่งที่เครื่องจักรในแผนกของเธอขัดข้อง และบังเอิญต้องให้คนจากลายผลิตของวินัยมาช่วยตรวจเช็ค ขอโทษนะครับเครื่องตรงนี้มันน่าจะใส่ไฟหลวม ให้ผมช่วยดูให้ไหม วินัยพูดเสียงเรียบๆไม่มองหน้าลั่นทมมากนัก ได้ค่ะขอบคุณมากเลยนะคะ ลั่นทมตอบกลับด้วยรอยยิ้มเล็กๆมันเป็นการพูดคุยครั้งแรกที่ธรรมดาแต่กลับทำให้เธอรู้สึกถึงความจริงใจบางอย่างที่ต่างจากผู้ชายที่เคยผ่านมา วินัยไม่ใช่คนโรแมนติก เขาไม่พูดคำหวานไม่ชวนไปเที่ยวหรูๆแต่เขาแสดงออกด้วยการกระทำทีละเล็กทีละน้อย เช่นเวลาเห็นลั่นทมถือของหนักเขาจะรีบเข้ามาช่วยโดยไม่พูดอะไร เวลาเห็นเธอพักเบรกเหนื่อยๆเขาจะวางขวดน้ำเย็นไว้ข้างๆโดยไม่ต้องขอ นี่ น้ำเย็นๆดื่มหน่อยสิ อ้าวนี่เธอซื้อมาให้หรอ ลั่นทมถามด้วยความแปลกใจ เราเห็นเธอเหนื่อยๆก็เลยซื้อมาฝาก วินัยตอบสั้นๆแล้วเดินจากไป ทิ้งให้ลั่นทมมองตามด้วยหัวใจที่สั่นไหว ความสัมพันธ์ของทั้งคู่ค่อยๆก่อตัวขึ้นอย่างช้าๆไม่เร่งรีบไม่หวือหวาแต่มั่นคง ไม่นานนักวินัยก็เอ่ยปากชวนลั่นทมมาอยู่ด้วยกัน ลั่นทม เราไม่ต้องรีบก็ได้ แต่ถ้าเธอไม่รังเกียจย้ายมาอยู่กับเราไหม จะได้ช่วยกันประหยัดค่าใช้จ่าย เก็บเงินไปสร้างอนาคตด้วยกัน คำพูดสั้นๆแต่จริงใจนั้นทำให้ลั่นทมตัดสินใจครั้งใหญ่ เธอรู้สึกได้ว่าวินัยไม่ใช่ผู้ชายที่คิดเพียงแค่ความสุขชั่วคราว เขามองไกลไปถึงอนาคต มองไปถึงครอบครัวที่มั่นคง เธอตอบตกลงด้วยหัวใจที่สั่นไหว แต่คราวนี้ไม่ใช่ความฝันลมๆแล้งๆแบบที่ผ่านมา มันคือความจริงจังที่กำลังเกิดขึ้นตรงหน้า ชีวิตคู่ของลั่นทมกับวินัยเรียบง่าย พวกเขาทำงานกลับบ้านกินข้าวด้วยกัน พูดคุยกันเรื่องเล็กๆน้อยๆ เช่น ค่าใช้จ่าย การเก็บเงิน หรือการวางแผนอนาคต เดือนนี้เราเก็บเพิ่มได้อีก 5,000 นะ ถ้าเก็บไปเรื่อยๆอีกสัก2 ปี เราอาจจะดาวบ้านเล็กๆได้แล้ว วินัยพูด พลางกางสมุดบันทึกบัญชีให้ลั่นทมดู ลั่นทมยิ้มตาเป็นประกาย จริงเหรอ ฉันไม่เคยคิดเลยว่าจะได้วางแผนอนาคตกับใครสักคนแบบนี้ ทุกอย่างค่อยๆก้าวไปทีละน้อยแต่มั่นคง เมื่อเวลาผ่านไป หลายคนในโรงงานเริ่มมองลั่นทมต่างออกไป เออ เห็นไหมยายลั่นทมเปลี่ยนไปเยอะเลยนะ ตั้งแต่คบกับวินัย ใช่ ผู้ชายคนนี้ดูจริงจังดีนะ ไม่เหมือนที่ผ่านมา จากที่เคยถูกนินทาอย่างเสียหาย ตอนนี้กลับกลายเป็นว่า หลายคนอิจฉาลั่นทมที่มีแฟนที่ดี และหลายคนก็อิจฉาวินัยที่มีแฟนที่ดูแลเอาใจใส่ทุกอย่าง เวลาผ่านไปหลายปี จากหญิงสาวที่ครั้งหนึ่งเคยถูกมองว่าเปลี่ยนผู้ชายบ่อย ไม่จริงใจและไม่รู้จักพอ วันนี้ลั่นทมกลับยืนอยู่ตรงหน้าในฐานะภรรยาและแม่คนหนึ่งที่มีความสุขที่สุดเท่าที่เคยมีมา เธอยืนอยู่ในสวนหน้าบ้านหลังเล็กๆที่ปลูกต้นไม้ร่มรื่น เสียงหัวเราะของลูกชายวัย5 ขวบดังอยู่ไม่ไกล สามีของเธอกำลังช่วยสอนลูกปั่นจักรยาน ลั่นทมยืนมองภาพนั้นด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความอบอุ่น หญิงสาวที่เคยวิ่งหาความรักจากใครต่อใคร บัดนี้กลับได้เรียนรู้ว่า ความรักที่แท้จริง เริ่มต้นจากการรู้จักรักและดูแลตัวเองก่อน ฉันโชคดีมากนะ ที่ได้เธอมาเป็นภรรยา ลั่นทมยิ้มทั้งน้ำตา เธอรู้ว่าที่จริงแล้ว คนที่โชคดีไม่ใช่แค่เขา แต่เป็นตัวเธอเองที่ได้เรียนรู้ว่า ชีวิตไม่ได้จบที่ความผิดหวัง ความรักไม่ได้ตัดสินกันที่อดีต แต่ตัดสินกันที่วันนี้และการเลือกเดินไปข้างหน้าด้วยกัน